ครับ Extern ประสิทธิ์ขจรสุขนะครับผม วันนี้จะมา present เรื่อง Pragmatic Approach ใน GI แล้วก็ General Surg ใน Scenario ที่ 11 นะครับผม โดย Evidence Support Again นะครับผม ก็เวลาทำแผลนะครับผมหลักๆ ก็จะเรื่อง wound dressing เนี่ยหลักๆจะดูเรื่อง timing แล้วก็ความถี่ แล้วก็ให้ wound clear แล้วก็การตกแต่งนะครับผม ใน AFP Australian Family Physician เนี่ย Post Operative Wound Management จะแบ่งเป็น Pathophysio ของแล้วก็ Science ของ Wound Healing นะครับผม แล้วก็เรื่อง Post Operative Wound Care นะครับผมแล้วจะมี Principle แล้วก็มี Wound Clear แล้วก็มี Complication นะครับผม ใน Pathophysio ของการเกิดแผลนะครับผมก็เนื่องจากการ hemostasis นะครับผม แล้วก็พอมี hemostasis มาพอมีแผลมาจะมีเกิด hemostasis blood มี blood platelet มี growth factor ออกมานะครับผม แล้วก็phase แรกจะเป็น inflammation process นะครับผม ก็จะ ทำความสะอาดเชื้อแล้วก็แบคทีเรียนะครับผม แล้วก็จะมี epithelial cell เข้ามาที่ wound bed นะครับผม แล้วก็stage 2จะเป็น proliferation ก็จะมี formation ของ granulation tissue ครับผม ขึ้นมาปิด wound bed ครับผม แล้วก็phase 3จะเป็น remodeling ครับผม ก็จะมี fibroblast จะ completely recover ของ wound bed กับ scar นะครับผม แล้วก็จะมี intention นะครับผม ที่หลักๆมี 3 อย่างก็คือ primary intention ก็คือเราจะ early close นะครับผมด้วย surgical intervention นะครับผม ก็จะเป็นพวก clean fresh wound แล้วก็มี vascularized area ดีนะครับผมถึงจะทำเป็นนี้ Secondary intention ก็จะให้เปิด left open ไว้ แล้วก็จะปล่อยให้มันรักษาเองนะครับผม ก็ดีสำหรับเรื่อง contaminate กับ infected wound นะครับผม ก็จะมี scarring มากขึ้น Tertiary ก็จะเป็น delay closure นะครับผม แล้วก็ดีสำหรับแผลที่มี contaminate กับ infection ครับผม Post op wound care นะครับผม จุดมุ่งหมายครับผมก็จะให้เป็นแผลรักษาแผลดีไม่มี complication แล้วก็มี functional กับ aesthetic ดีนะครับผม Wound clear นะครับผมก็จะแบ่งเป็น nice แล้วก็จาก nice นะครับผมก็จะเป็น clean wound ก็จะลดโอกาสการเกิด surgical site infection ได้นะครับผม แล้วก็จะมีหลักๆก็จะเป็น dressing cleaning แล้วก็ antibiotic treatment debridement แล้วก็ specialist wound care นะครับ Cleansing wound นะครับผม ก็จะเป็นการทำให้เชื้อตายครับผม แล้วก็ลบ exudate ออกมาครับผม แล้วก็ค่อยๆเอา irrigation wound ด้วย warm saline หรือว่าน้ำนะครับผม ช่วยทาง syringe นะครับผม แล้วก็ หลักๆ recommendation ตามก็จะเป็นแบบ dressing cleaning ครับผม แล้วก็ใช้ aseptic technique ครับผม แล้วก็ antibiotic ก็ถ้าเกิดว่าจะมีสงสัยเรื่อง cellulitis หรือว่า de novo ครับผม ก็จะให้เป็น antibiotic เริ่มต้นครับผม แล้วก็ debridement แล้วก็ specialist wound care นะครับ Dressing เนี่ยก็จะเลือกตาม ขนาดแล้วก็ความลึกแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็ น้ำหนองออกมานะครับผม Quality ใน good dressing เนี่ยก็จะให้ maintain พื้นที่แบบชุ่มชื้นนะครับผมแล้วก็ลบ exudate ออกครับผมแล้วก็ มี coating ของแบคทีเรียกับ fluid contamination นะครับผมแล้วก็ ติดผิวหนังแต่ว่าไม่ทำให้เกิดแผลตอนเอาออกนะครับผม หลักๆก็จะมีเรื่อง protective แล้วก็ antimicrobial absorbent dressing แล้วก็ autolytic debridement นะครับผม gauze ส่วนใหญ่ก็จะแบบราคาถูกแล้วก็สามารถกันได้ครับผมแต่ถ้าแบบว่าต้องการพวก antimicrobial ก็จะให้เป็นแบบว่า antibacterial ointment หรือว่า silver base ครับผมถ้าเกิดว่าต้องการดูดซับน้ำเยอะๆครับผมก็จะให้เป็นโฟมหรือ hydrogel ครับผม ส่วน autolytic ก็จะเป็นพวกฟิล์มหรือว่า hydrogel นะครับผม Complication หลักๆครับผมก็จะมีพวก surgical site infection SSI หรือว่า แผลเปิดครับแผลห่างหรือ wound dehiscence นะครับผม ก็จะมีแบบ fever แล้วก็มี hematoma seroma ครับผม Surgical site infection นะครับผม เมื่อเกิดแผลออกมาผมก็จะให้ swab ทำ culture แล้วก็ gram stain นะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้เป็น empirical antibiotic ก่อนที่จะไป specific ครับผม หลักๆของ surgical site infection นะครับผม ก็จะแบ่งได้ตามประเภทของ surgery ครับผม อย่างเช่น abdominal surgery ส่วนใหญ่ก็จะเป็น gram negative bacilli หรือว่า breast surgery ก็จะเป็น S aureus Wound dehiscence นะครับผม ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ small กับ large กับ deep ครับผม small แผล small dehiscence ก็จะให้เป็น debridement กับ primary closure ครับผม ส่วน large กับ deep ก็จะให้เป็น continuous tension device ครับผม แล้วก็ให้ negative pressure ครับผม risk factor ที่จะทำให้เกิด complication ครับ ก็จะเป็นเรื่องยาครับผม ถ้าผู้ป่วย on ยาแบบ prednisolone หรือว่า MTX แบบว่าทำให้เป็นเกิด immunosuppressive drug หรือ disorder เนี่ยก็จะทำให้เกิด อักเสบหรือว่า surgical site infection ได้มากขึ้น มีโรคติดตัวครับผม เช่นเบาหวานครับผม หรือว่าแบบ peripheral vascular disease ครับผม ก็จะทำให้เกิดinfection ได้มากขึ้นครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่ามีสูบบุหรี่หรือว่า malnutrition ครับผมก็จะเกิด risk ได้มากขึ้น ตาม paper ครับผมก็จะมีแบบว่าการประเมินของ surgical dressing ครับผมเพื่อลด การอักเสบครับผม surgical site ในแผลปิดนะครับผม โดยใช้ meta analysis ครับ ผลสำรวจเนี่ยพบว่า 5,487 คนเนี่ยมา มีประเภทของการ dressing 9 ประเภทครับผมก็จะ ลดการอักเสบได้อะไรได้ครับผม แต่ว่ายังต้อง ใช้จำนวน N มากขึ้นครับผม เพื่อให้ได้ผลที่เที่ยงตรงมากขึ้นครับ แล้วก็จะมีแบบว่า meta analysis ของการกำหนดเวลาของ dressing removal ครับผม โดยสรุปนะครับผมก็จะให้ Late dressing นะครับผมจะลดการอักเสบไม่ครับผมโดยเฉพาะตั้งแต่ 48 ชั่วโมงเป็นต้นไปครับผมจะลดการอักเสบได้ลดการติดเชื้อได้ครับผม ไม่ได้มีแบบว่าข้อได้เปรียบอะไรครับ การที่แบบว่าเปลี่ยนแผลเร็วครับผม แล้วก็มี paper อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบ efficiency ของ povidone iodine ครับผมกับ normal saline ครับผมเทียบกันในแผล incision ครับผมว่าป้องกันเรื่อง surgical site infection ได้เปล่าครับผม โดย conclusion ก็จะให้เรื่อง normal saline หรือว่า povidone iodine เนี่ยจะมี efficiency ของ prophylactic wound irrigation ได้ทั้งคู่ครับผม ส่วนเรื่อง risk ของ surgical site infection นะครับผม ก็จะมีมากขึ้นในผู้ป่วยที่เป็น high BPM หรือว่ามี complication หลังผ่าตัดนะครับผม ข้อ 2 นะครับผม ถ้าท่านเป็น super chief ครับผมท่านจะทำอย่างไร ในเรื่องแรกจะเป็น surgical site infection ครับผมเริ่มจากมีแบบแผลบวมแดง มีตัดไหมแล้วก็มีหนองออกมาครับผมก็จะทำตามหลักก็จะเป็น swab for gram stain culture ครับผม แล้วก็ empirical NTB ครับผม ก็จะเป็นกลุ่ม cefazolin หรือ clindamycin ครับผม หรือว่า ceftriaxone metro หรือว่า piperacillin tazobactam ครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า infection เยอะๆก็จะให้เป็น carbapenem ครับผม ส่วนแล้วก็แบ่งตามประเภทแผลครับผม ถ้าเป็น superficial ก็จะเป็น 5-7 วัน ถ้าเป็น deep ก็จะเป็น 7-14 วันครับผม แล้วก็ dressing ด้วย normal saline betadine หรือว่า hydrogen peroxide ครับผม ถ้าเกิดว่ามี necrotic tissue ครับผม ถ้า 1-2 ครั้งต่อวัน ถ้าเกิดว่ามี discharge ออกมาน้อยครับผม แล้วก็ 2-3 ครั้งต่อวัน ถ้าเกิดว่ามี discharge มากขึ้นมี necrosis หรือมี slough ครับ แล้วก็ อาจจะนึกถึงแบบ surgical debridement septic workup vacuum assist ครับผม แล้วก็ surgical ครับผม ถ้าเกิดว่ามี abscess หรือว่า infection deep space ครับ ข้อ 3 การทำแผลที่ผ่านมาเหมาะสมหรือไม่ครับผมอันไหนบอกว่าต้องทำแผลทุกวัน แล้วก็เช็ดด้วยเบตาดีน แล้วปิดด้วย gauze Micropore แล้วก็ Transpore ครับผม ก็จะเหมาะสมในด้านเรื่องเบตาดีนครับผม แล้วก็ตามด้วยการปิด gauze แล้วก็ด้วย Micropore กับ Transpore เพราะว่าจะprotective แผลได้ครับผม แต่ว่าไม่ต้องเหมาะสม เพราะว่า สามารถรอได้ถึงแบบ 48 ชั่วโมง post op ครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีผิดปกติอะไรครับผม แล้วก็ค่อยเปลี่ยนทุก 2-3 วันหรือบ่อยกว่านั้นถ้ามีแบบ discharge แล้วก็วันต่อมาR2 บอกว่าให้ทำเป็นวันเว้นวัน แล้วก็เช็คด้วย normal saline แล้วปิดด้วย Tegaderm หรือว่าเป็น Mepilex ครับผม ก็จะเหมาะสมครับผม เพราะว่ามีแผลมากขึ้นก็จะให้เป็นแบบ nasal saline แล้วก็ปิดได้ Tegaderm หรือ Mepilex ครับ แต่ว่า ไม่เหมาะสมเพราะว่าแบบ fix เวลาเกินไป แล้วก็ควรประเมินจากแผลจริงว่ามี discharge ไหมครับผม แล้วก็ประเมินจากว่า Tegaderm กับ Mepilex ครับผมก็จะมี half life ต่างกันครับผม แล้วก็อีก 2 วันต่อมา Resident 3เปิดมาพบว่ามีแผลบวมแดง แล้วก็มีหนองครับผมแผลได้เซ็ตแล้วก็แพ็คด้วยเบตาดีนทุก 8 ชั่วโมง ต่อมายังแผลไม่ดีขึ้นก็เลยให้ทำเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับ normal saline วันละ 4 ครั้งครับ ความเหมาะสมก็มีความเหมาะสมครับผม เพราะว่าเราจะได้ตัดไหมแล้วก็ทำแผลด้วยเซตแล้วก็แพ็คด้วยเบตาดีนทุก 8 ชั่วโมง แต่ว่าไม่ได้เหมาะสมเพราะว่าไม่ได้ทำ work up for gram stain culture ครับผม แล้วก็ไม่ได้มี empirical antibiotic ครับผม แล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยให้ในวันละ4ครั้งเนี่ยรู้สึกว่าถี่เกินไปครับผมก็ใช้แค่แบบวันละ1ครั้ง แล้วก็ไม่ควรใช้prolonged use เกิน 3 วันครับผม เพราะว่าแบบ แล้วก็เรื่อง povidone iodine ครับผมก็มา ควรเลยหลีกเลี่ยงในคนที่มี allergy แล้วก็ไทรอยด์ครับผมก็ไม่ควรใช้ยาวนานครับ ทำแผลที่ผ่านมาครับผม แล้วก็จะมีแบบ paper ครับผมว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยก็จะมีแบบ potential ในการเป็น therapeutic ได้ไหมครับผม ในข้อสรุปเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าแบบว่า control ดีอะไรดีเนี่ยผมก็จะ ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เพื่อแบบว่า เพื่อ ให้ดูแผลดูดีขึ้นครับผม แล้วก็จะช่วย โปรโมทการ ลด inflammation ได้ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มากเกินไปเนี่ย ก็จะมีเกิดผล chronic inflammation ครับผม ก็จะทำให้ delay wound healing ครับผม ข้อ 4 ครับผม COVID-19 pandemic เนี่ย แล้วก็การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ย มีผลต่อการทำ wound dressing แล้วก็การรักษาแผลอย่างไรนะครับ การ impact ของ โควิด -19 เนี่ย ต่อ surgical site infection ในการ surgery เนี่ย ถ้าตาม paper เดิมครับผมก็จะ สำรวจในญี่ปุ่นครับผม แล้วก็ ตัวข้อสรุปเนี่ยก็จะบอกว่า COVID-19 infection เนี่ย ไม่ได้มีแบบว่าผลกระทบโดยตรงกับการ surgical site infection หรือว่า deep หรือ organ หรือว่า space site infection ครับผม หรือว่าแบบว่า surgical site infection ของ MRSA ครับผม แต่ก็จะมีแบบ paper อีก paper หนึ่งครับผมก็จะเป็นเรื่อง COVID-19 infection control ใน surgical site ครับผมใน academic hospital setting นะครับผม ในปี 2024 ครับผม ก็โดยข้อสรุปก็จะ บอกว่ามีเรื่องการ control infection เนี่ย ในช่วง COVID-19 pandemic เนี่ย จะช่วยลด prevalence ของ surgical site infection ครับผม ก็เขาเลยจะสรุปว่าเป็นเรื่อง การ pandemic control ครับผมในช่วง pandemic แล้วก็ post pandemic เนี่ย จะ ช่วยเวลา control เนี่ย มันจะช่วยลดในการเกิด surgical site infection ได้มากขึ้นครับ แล้วก็จะมีเรื่อง paper อีก paper หนึ่งจะเป็น inflammation ของ surgical scar หลังจากที่ได้ฉีด COVID mRNA vaccination ครับผม ก็จะมีรูปแผลให้ดูครับผม แล้วก็เรื่อง conclusion ครับผมก็จะมีแพทย์ผิวหนังครับผมให้ ดูให้สนับสนุนเรื่องการทำ reporting system ครับผมในการ ให้ สังเกตในการ surgical scar เอ้ยสังเกต surgical scar หลังจากการให้ COVID-19 mRNA vaccination ครับผม เพราะว่าอาจจะมี risk ของการเพิ่มขึ้นของ surgical scar size มากขึ้นครับผม แล้วก็ข้อ 5 ครับผม role ในการใช้ probiotic ใน wound healing นะครับผม มี paper ออกมาครับผมเป็น systematic review ของ natural product for skin application ก็จะเป็นพวกลด inflammation ลด wound healing แล้วก็แบบ photo aging นะครับผม ก็ result นะครับผมก็ มียาพบยามากขึ้นอะไรมากขึ้นครับผม แต่ว่า ยังไม่ค่อยมีเรื่องของการที่ wound healing ครับผมยัง ไม่ได้มีผลชัดเจนเรื่อง ที่จะให้ใช้ probiotic เพื่อช่วย wound healing ครับผม แต่จะช่วยเรื่องการ cosmetic มากกว่าครับผม เรื่องลดแผลเรื่องลด inflammation แล้วก็มี อีก paper หนึ่งจะเป็นเรื่อง probiotic แล้วก็มีเอฟเฟกของการ wound healing ครับผม ก็จะเป็น systemic review ครับผม ในโดยสรุปก็จะ ว่ามีประโยชน์หลักมากมายเกี่ยวกับเรื่องการรักษาแผลครับผมก็จะลด pathogen ได้ ลดการเกิด infection ได้ แล้วก็ช่วย wound healing ได้ครับผม แล้วก็ยังไม่มีเรื่อง side effect ขึ้นมาครับ ก็มีเรื่องการ potential ในการ post op ทำ probiotic ครับผม ก็จะมีให้การศึกษามากขึ้นว่า <coughs> probiotic หลัง post op เนี่ยมีผลมากแค่ไหนครับผม แล้วก็ทำแบบ qualitative research ต่อไปครับ อันนี้คือ reference นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ